B นาทีชีวิต ไฟไหม้โกดังแปดริ้วอาคารรุดคนติดข้างใน B ใครจะคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้ เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่นี้ไม่ได้เป็นแค่ข่าวแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตคน แล้วคุณล่ะเคยคิดถึงความเสี่ยงจากเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังโรงงานแห่งหนึ่ง ในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่รู้จักกันดีในชื่อ แปดริ้ว เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ไฟไหม้ธรรมดาเพราะอาคารเริ่มทรุดตัวลง และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือมีรายงานว่ามีผู้ติดอยู่ภายในอาคารจำนวนมาก และหลายคนกำลังประสบปัญหาสำลักควัน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยต่างเร่งรุดไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน ตามรายงานจากเพจ Fire Rescue Thailand https://www.facebook.com/r/33354150599954647 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 11:45 น.ในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ โกดังโรงงานแห่งหนึ่ง ควันดำหนาทึบพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความรุนแรงของเพลิงไหม้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหลายหน่วยงานรวมถึงอาสาสมัครดับเพลิงตะวันออกได้ระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเต็มที่ B แต่ตรงนี้แหละที่น่ากังวล B ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่ามีผู้ติดอยู่ภายในอาคารเป็นจำนวนมาก และหลายคนกำลังสำลักควัน ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต ลองคิดดูว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น คุณจะรู้สึกอย่างไร สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อโครงสร้างของโกดังเริ่มทรุดตัวลง เนื่องจากความร้อนสะสมเป็นเวลานานทำให้การเข้าช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก และอันตรายมากยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในก่อนที่อาคารจะพังถล่มลงมาทั้งหมด ต่อมาในช่วงเที่ยงวันมีรายงานเพิ่มเติมว่าโกดังที่เกิดเหตุ เป็นโกดังเก็บอาหารแช่แข็ง ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนยิ่งขึ้น เพราะวัสดุที่ติดไฟง่าย และสารเคมีที่อาจมีอยู่ภายในโกดังสามารถทำให้เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วและปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพออกมาได้ B และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป B การดับไฟในโกดังอาหารแช่แข็งนั้นแตกต่างจากการดับไฟทั่วไป เพราะอุณหภูมิที่แตกต่างกันอาจทำให้เกิดการระเบิดได้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ในที่สุดเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จแต่ถึงกระนั้นอาคารก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และบางส่วนได้ทรุดตัวลงมาแล้วความเสียหายทั้งหมด จะประเมินได้ก็ต่อเมื่อเพลิงดับสนิทและเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปตรวจสอบภายในได้อย่างละเอียดเท่านั้น เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญที่เตือนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันอัคคีภัย และการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงการฝึกซ้อมดับเพลิง หรือการวางแผนอพยพ ในกรณีเกิดเหตุร้าย B คำถามที่น่าคิด B คุณคิดว่าโรงงานและโกดังในประเทศไทย ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยด้านอัคคีภัยมากน้อยแค่ไหน และเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย